ไม่รู้นะแต่สวยนะแต่สวยนะไปแยกกันอีก สกรีนสวยๆนะครับผมตัวนี้ขาเข้า
ตามด้วยนะจ๊ะเข้าในแอป YouTube ค้นหาให้พิมพ์โกดังผ้ามือสองเพ็ญนครศรีกดติดตามต่อไป
ครับผมสวัสดีครับเสื้อยืด XL นะตัวนี้ป้ายต้นหมากนะครับผมตัวฮอตเลยนะ ตัวฮอตเลยนะครับผมตัวนี้ตัวฮอตเลยนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้ดูกันไลฟ์ตู้นะไลฟ์ลงตู้นะครับผมตู้เข้ามานะครับ2ตู้นะสัปดาห์นะครับ ดูนะครับโอ้ยดูนะอันนี้เป็นเบอร์1เกรด A นะครับผมเบอร์1เกรด A เบอร์เดียวเลยนะครับผมมันเป็น XL ทั้งกระสอบนะ XL ทั้งกระสอบเสื้อยืดไซส์
มาแล้วจ้า
XL ทั้งกระสอบนะ
จ้าสวัสดีค่ะน้องเดือนน้องเดือนสวัสดีจ้ามาแล้วหายหน้าหายตาไปนานเลยนะจ๊ะ
ป้ายต้นหมากเขียว หนัก45 กิโลนะครับ
ร้านอยู่ตรงไหนครับน้องอาร์มถามว่าร้านอยู่ตรงไหนน้องอาร์มนี่คือใครครับ
นี่นะครับดูกันก่อนนะตัวแรกนะครับ
มาริโอบอกน้องอาร์มหน่อยร้านอยู่ตรงไหน
ร้านโอ้ อธิบายยากน่าจะลึกลับหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวผมไปรีกล้องเลยนะเดี๋ยวไปรีกล้องเลยนะคนที่ถามนี่อยู่ในกล้องมาตะกี้เองนะ มาเลยครับผม
น้องอาร์มเอฟกระสอบนี้เลยเดี๋ยวลั่นแน่น้องอาร์ม
เดี๋ยวทำเป็นถามเป็นถามนะเดี๋ยวตอนเย็นนี่มานั่งตัดผ้าในโกดังอีกนะ
ลั่น
เอาไปเลยนะครับผม 3,500 บาทนะครับผมกระสอบนี้นะครับผมเบอร์1เสื้อผ้าใหม่ๆนะงานสกรีนเยอะๆ 3,500 บาทนะครับผมดูกันเลยนะครับ
โอ้ เปิดมาแล้วตัวแรกสวยเลยใช่ค่ะคุณแพรไหมช่วยใช่ค่ะ
สีสดๆนะสกินเยอะๆครับผมสีสดๆสกินเยอะๆโอ้โหชิคาโก้บูชิคาโก้บูครับผมสวยๆนะครับผม
อ๋อ คุณอาร์มพระเอกโกดัง
3,500 บาทนะครับผมสกรีนเยอะๆครับผมสีสดๆนะและไซส์เดียว
น้องอาร์มเขาว่าเป็นพระเอกในโกดังแล้วนะน้องอาร์ม
ไซส์สวยด้วยครับผมไซส์สวยด้วยและสีสดด้วยดูเห็นว่าไซส์สวยสีสดนะไซส์สวยสีสดนะสกรีนเยอะๆนะครับผมสกรีนเยอะๆนะ ดูครับผมดูนะดูนะครับผม
ค่ะกระสอบรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
นี่หน้า ดูครับผมโอ้โหชิคาโก้ครับผมดูนะครับผมดูนะ 3,500 บาทนะสภาพใหม่ๆสีสดๆ XL ทั้งกระสอบครับผมเบอร์1ด้วยตัวนี้เป็นเบอร์1งานเกรด A สีสดสภาพใหม่นะครับผม 3,500 บาทนะ 3,500 บาทนะครับผม หัวนะครับไปลุ้นกันอีกทีนะแต่ที่แน่ๆคือสภาพใหม่สีสดครับผมสภาพใหม่สีสดนะสภาพใหม่สีสดนะดูกันครับผม 3,500 บาทดูครับผมโอ้โห
ยายแดงรับรีวิวขอบคุณค่ะยายแดง
ครับโอ้ยคุณพี่แดงผมคิดถึงคิดอยู่ตลอดเลยนะผม
พี่แดงไม่รับหนูแล้วนะ
คิดถึงอยู่ตลอดเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับดูกันต่อนะ ดูกันต่อนะครับผมสีสวยสภาพสวยโอ้โหต้องสกินเยอะมากครับผมสกินเยอะมากนะครับผมสกินเยอะนะ
ค่ะพี่แดง
สกินแทบทุกตัวเลยนะงานเกรดเอเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้โหดูสกินเยอะๆเลยนะสกินเยอะๆเลยนะโอ้โห 3,500 บาทนะครับผม รอบที่แล้วนะลูกค้าเหมาหมดนะลูกค้าต่างชาติเหมาหมดเลยนะครับผมต่างประเทศนะมาจากเวียดนามนะเขาขอเหมาหมดนะส่งไปต่างประเทศนะครับผมแต่นี่เหลือมารถหลังนั่นเหลืออยู่ไม่กี่ลูกนะครับเหลืออยู่ไม่กี่กระสอบแล้วนะครับผม มารีวิวให้ดูนะครับผม 3,500 บาทนะครับผม ดูนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมแต่ละกระสอบของอะไรนะครับผมแต่ที่แน่ๆสภาพใหม่มากแล้วก็สีก็สดด้วยนะสภาพใหม่มากและสีสดด้วยนะสภาพใหม่สีสดนะครับผมดูกันนะ ดูครับ 3,500 บาทครับผมโอ้โหดูสกินเยอะๆครับผม โอ้โหดู สกินหน้าหลังสวยมากครับผมดูสีสดๆสกินหน้าหลังสวยๆทั้งนั้นเลยนะไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนึงนะครับผมไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนะ ราคาไม่แพงครับผม 3,500 บาทนะ 3,500 บาทนะครับผม ใครอยากต้องรับกระสอบใหม่แล้วนะครับผมกระสอบรีวิวมีคนรับแล้วนะครับผมใครอยากรับกระสอบใหม่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับหรือเม้นเข้ามาได้นะครับผม 3,500 บาทป้ายต้นหมากเขียวนะครับผมน้ำหนัก 45 กิโลนะครับผมป้ายต้นหมากเขียวนะน้ำหนัก 45 กิโลนะครับผมดูครับผมดูนะสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับผมสกินเยอะๆเลยครับสกินเยอะๆแล้วเป็นไซส์เดียวแล้วไซส์เนี่ยไซส์งานขายมากช่วงนี้เขานิยมขายนะไซส์อกประมาณ 21 22 20ถึง22อกอยู่ประมาณนี้นะนี่มัน XL ทั้งกระสอบนะไซส์นี้เป็นไซส์ยอดนิยมเลยนะครับผมช่วงนี้ไซส์นี้ขายดีนะไซส์นี้ขายดีมากครับผมบอกให้นะกระสอบแบบนี้นะผมงานขายราคาไม่แพงงานเบอร์หนึ่งด้วยนะงานเบอร์หนึ่งเกรด A ด้วยนะครับผม ราคาไม่แพงแล้วดูดำสนิท
ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเหรอครับ
มันเป็น XL ครับ
คุณลีคะมันเป็นงานไซส์ XL นะคะ อันนี้เป็นงานเสื้อไซส์ XL ค่ะ
XL ทั้งกระสอบนะไม่ใช่
XL ทั้งกระสอบนะคะ
XXL XXXL ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ SML ไซส์ XL ล้วนๆทั้งกระสอบนะกระสอบนี้มีน้อยครับผมไซส์ XL ไซส์เดียวเลยครับผม XL ไซส์เดียวเนี่ยครับผมไซส์
ไม่ใช่เป็นงานไซส์ปกตินะคะคุณลี
เนี่ย มันไม่รวมไซส์นะไม่รวมไซส์นะเป็นไซส์เดียวเลยนะไซส์ XL นี่คือไซส์งานขายเลยนะตัวนี้ขายดีมากไซส์ XL นะครับผมอก20ถึง22นะขายดีมากผมบอกให้นะครับผม ไซส์เนี่ยไซส์ประมาณผมแบบเนี้ยครับผมไซส์ประมาณผมแบบเนี้ย ไซส์ประมาณผมนิยมมากนะ เขาเป็นไซส์ที่แบบขายดีจริงๆนะช่วงนี้ขายดีมาก ไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนึงนะครับผมสกรีนอะไรแบบนี้สวยมากผมบอกให้สกรีนเยอะมากนะ สกรีนเยอะมากและสภาพผมบอกให้ใหม่นะสภาพใหม่สดนะครับสีสดนะสีสดใหม่ด้วยนะแล้วราคาไม่แพงเป็นเบอร์หนึ่งด้วยนะราคาไม่แพงนะไปแยกหัวแยกหางเอาอีกทีนึงนะครับผมเทคนิคของแต่ละท่านนะไม่เหมือนกันนะครับผมการขายแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะแต่ดูดิสภาพใหม่ๆเลยนะสภาพใหม่ๆสีสดๆนะครับผมเห็นปะสกรีนสวยๆเลยนะครับผมสกรีนสวยๆเลยนะดูเห็นปะสกรีนแทบทุกตัวเลยนะผมบอกให้นะสกรีนทุกตัวเลยนะแทบทุกตัวเลยนะดูเห็นปะ แล้วงานสภาพใหม่สีสดนะผมบอกให้นะมีสีพื้นมาบ้างนะเล็กน้อยนะมีนิดหน่อยนะที่เหลือคือสกรีนหมดเลยนะมันเป็นงานเกรด A นะงานเกรด A เบอร์หนึ่งนะงานเบอร์หนึ่งนะครับผม มีเบอร์เดียวเลยนะครับผมเป็น XL ล้วนๆนะผมบอกให้นะเป็น XL ล้วนๆนะ XL ทุกตัวนะครับผมไม่ใช่ oversize นะ oversize อะครับผมมันจะรวมไซส์คือเช่น รวมไซส์ใหญ่มี XL XXL 2XL นะครับผม 3XL แต่นี่ไม่นะ จะหยุดที่ XL ไซส์เดียวนะ ไม่มีเล็กกว่านี้และไม่มีใหญ่กว่านี้ จะเป็นไซส์เดียวอก 20ถึง22 นะ ไซส์เดียวจริงๆนะครับผมไซส์เดียวเลย XL ครับผมไซส์นี้ป้ายนี้ขายง่ายมากครับผมป้ายนี้ขายง่ายมากครับผม ไซส์มันเป็นไซส์ยอดนิยมอะครับผม เป็นไซส์งานขายของช่วงนี้เลยนะ ผมบอกให้นะ นี่ครับเห็นว่าเข้มมากแล้วก็ดำมากแล้วก็สกรีนแทบทุกตัวนะ ส่วนหัวเนี่ยไปลุ้นแต่ละกระสอบไม่เหมือนกันนะ แต่ละกระสอบต้องลุ้นกันนะครับ ต้องลุ้นนะครับ ลุ้นเอาเลยนะ แต่ละกระสอบไม่เหมือนกันนะครับ ผมออกมาไม่เหมือนกันนะ อาดิดาสนะเห็นปะตัวนี้งานการสกรีนเห็นปะออกพื้นก็จะเป็นงานแบรนด์อีกนะครับผมนี่ครับสกรีนสวยๆครับสกรีนแบบ 90% นะในกระสอบสกรีน 90% เลยนะ เห็นปะไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนึงนะครับผมเห็นปะสกรีนสวยๆกระสอบไปเจ๊ตรงนั้นอ่ะ
3กระสอบค่ะ
3กระสอบนะนี่กับ Quiksilver สวยๆนะเห็นปะสกิตก็มีสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็ Quiksilver นะเห็นปะสกรีนหน้าหลังเลยนะครับผมเห็นปะสกรีนแทบทุกตัวนะผมบอกให้นะแล้วสภาพนี่โอ้โหสีสดมากเลยดำสนิทเลยครับผมสีดำสีสดทุกตัวเลยนะสีพื้นมีบ้างครับแต่น้อยนะเพราะงานเกรดเนี่ยพวกนี้จะเป็นงานสกรีนเยอะๆนะครับผมนี่งานแบรนด์นะ Nautica นะดูสวยๆเลยนะครับผมอ่ะดูกันต่อนะเห็นปะ 3,500 บาทผมบอกให้คุ้มนะผมบอกให้นะกระสอบแบบนี้คุ้มมากนะคุ้มจริงๆนะผมบอกให้นะ คุ้มนะครับผมคุ้มนะราคาไม่แพงด้วยนะคุ้มมากดูคำคุ้มมากนะ นี่เห็นปะ สวยนะครับ 90นะดูไปเลยนะครับผมไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนะแต่ละกระสอบนะครับผมออกมาไม่เหมือนกันนะครับผม 3,500 บาทนะครับผม ไปแยกกันอีกทีแยกหัวแยกหางอีกทีนะครับผมรีวิวให้ดูนะรีวิวให้พ่อค้าแม่ค้า
โกดังเรานะพี่จะบอกให้นะขนาดกระสอบรีวิวลูกค้ารับแล้วนะคะเราก็จะไลฟ์ให้ดูทุกตัวเลยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ให้ลูกค้าไว้ใจได้เลยค่ะกระสอบเรารีวิวลูกค้ารับแล้วถ้าเป็นกระสอบรีวิวเราก็จะไลฟ์ให้ดูทุกตัวเลยนะคะ
เราไม่โกยไปเก็บนะครับผมไม่มีนะให้ลูกค้าดูนะครับผม
เราไม่ควรไปเก็บนะคะ เราจะไลฟ์ให้ลูกค้าดูทุกตัวเลยค่ะ
เพราะว่า เราไม่ใช่เอาใจแต่ลูกค้าคนที่ซื้อนะเราเอาใจคนที่ว่าดูด้วยเพราะว่าเขาจะได้ดูนะว่าสินค้าออกยังไงนะครับผมเขาจะได้รู้ว่าอ๋อสินค้าออกประมาณนี้เขาจะได้ตัดสินใจได้นะว่าออกกระสอบใหม่จะเอากระสอบใหม่ดีไหมอะไรแบบนี้ครับผมเขาจะได้ตัดสินใจด้วยไม่ใช่ว่าขายแต่โหกระสอบรีวิวพอมีคนรับปุ๊บโกยเลยนะครับผมไม่เอานะแบบนั้นนะแล้วก็คนที่นั่งดูอะครับคนที่นั่งรอดูแต่ไม่ได้ซื้อไม่ทันเอฟไม่ทันแบบเนี้ยเขาทำยังไงเคว้งครับเคว้ง โอ้ยเคว้งไม่นะเราให้ดูเป็นวิทยาทานนะไว้ดูกันนะครับผมให้ดูเพื่อตัดสินใจนะครับผม แต่ละคนไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับผมอยู่หลากหลายที่นะครับ ครับผมถ้ามานั่งดูกันเนี่ยครับผมพร้อมๆกันจะได้เห็นกันนะแต่นี่อยู่กันหลายที่นะผมอยากให้เห็นกันทุกตัวนะอยากให้เห็นว่าไม่ได้มายืนหน้าโกดังนะไม่ได้มายืน
โอ้ตัวนั้นอะไรอ่ะโอ้
นี่ดูนะแต่สวยนะแต่สวยนะไปแยกกันอีกทีนะ ผมไม่ดูนะไว้ตัดสินใจได้นะครับเนี่ยการ์ตูนหนังอะไรแบบนี้ครับผม
มาริโอ
ดูเห็นป่ะมีเยอะแยะเลยเห็นป่ะแล้วสกรีนโอ้โหสดๆเลยนะตัดสินใจได้เลยนะผมบอกให้ 3,500 บาทคุ้มมากนะผมบอกให้ 3,500 บาทอย่างคุ้มอะครับผมมันเป็นงานขายได้ทุกตัว
สวยค่ะคุณนิกสวยจ้า
เป็นงานขายได้ทุกตัวเลยนะแล้วไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนะแล้วงานสกรีนเพียบเลยนะสกรีนเพียบเลยนะไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนึงนะครับผมแยกหัวเลยเทคนิคของใครไม่มีใครขายเหมือนกันไม่มีใครขายเหมือนกันเสน่ห์ของมือสองนะครับผม ไม่มีใครขายเหมือนกันขายร่วมกันได้ขายติดกันได้นะครับผมผ้าแต่ละคนออกสไตล์มาไม่เหมือนกัน ดูนะดูนะครับผมดูนะ ทางโกดังนะพยายามเอางานสวยๆนะครับผมราคาไม่แพงนะเอามาให้ลูกค้าได้ซื้อกันนะครับและมาเปิดได้รีวิวให้ลูกค้าดูนะสินค้ามันออกยังไงนะครับผมเพราะว่ามานั่งตัดสินใจนะครับผมเข้ามาสอบถามที่สินค้าเนี่ยมีไหมบอกว่าเอาสมมติมีเสื้อยืด XL เอาแล้วออกยังไงไม่รู้แต่ว่าจะให้โอนตังไม่ใช่นะเรามีเวลาเราก็จะพยายามมารีวิวให้ดูแล้วก็เราจะเก็บวิดีโอไปดูใน YouTube อีกทีให้ลูกค้าไปดูนะครับผมย้อนไปดูได้ สวยนะผมบอกให้ 3,500 บาทเองแล้วดูดิผ้าอย่างเยอะครับผมผ้าอย่างเยอะแล้วสภาพใหม่ทุกตัวนี่ผมบอกให้นะไปแขวนขายได้ทุกตัวเลยนะไปแขวนขายได้ทุกตัวเลยนะครับผมสภาพใหม่แบบนี้นะแขวนขายได้ทุกตัวเลยนะ แบบแทบจะไม่ทิ้งเลยนะผมบอกให้นะขายก็แทบจะไม่เหลือเลยนะเหลือน้อยมากนะครับผมเหลือน้อยๆด้วยนะแล้วไปเวลาเหลือน้อยๆไปเซลล์อีกทีนะให้มันหมดก็ได้นะครับผมเห็นป่ะลายสวยๆเลยนะ ไปแยกหัวผ้าหางผ้ากันอีกทีนึงนะครับผม 3,500 บาทเองนะกระสอบมีป้ายต้นหมากเขียวหนัก 45 กิโลนะ จำนวนโอ้โหราคาไม่แพงด้วยนะแล้วผ้ามันสวยมากครับผมผ้ามันสวยมากสกรีนเยอะๆงานเบอร์หนึ่งนะแล้วไซส์มันไม่ใช่ขี้เหร่นะผมบอกให้ไม่ใช่ใหญ่หรือเล็กนะครับผมไซส์สวยอะครับผมไซส์สวยนะดูเห็นปะสกรีนสวยๆผมบอกให้สกรีนสวยๆนะสกรีนสวยๆนะ ใครสนใจนะครับผมกระสอบใหม่ inbox เข้ามาได้นะครับผมสนใจกระสอบ inbox เข้ามาได้กระสอบใหม่นะกระสอบรีวิวมีคนรับแล้วนะครับผมกระสอบรีวิวมีคนรับแล้วลูกค้าประจำกันอยู่นะครับผมขอบคุณมากด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผม 3,500 บาทนะครับผม ดูนะ รีวิวไว้ดูนะรีวิวไว้ดูนะเห็นปะ ขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับกดไลค์กดแชร์นะผมให้ดูเลยนะครับผมให้ดูนะ Dr. Pepper นะลองไปดูกันอีกทีนึงนะครับผมไปแยกกันอีกทีนึงนะ รับกันไปอีก เอาไปขายกันต่ออีกนะครับผม ดูนะไปแยกกันอีกทีนะแต่สภาพใหม่มากนะผมบอกให้นะราคาแค่ 3,500 บาทนะครับผมกระสอบรีวิวนะแต่ว่ามีคนรับแล้วนะเราส่งให้ฟรีนะอยากรับกระสอบใหม่นะครับผม inbox เข้ามาได้นะไนกี้นะครับผม inbox เข้ามาได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมป้ายนะครับป้ายตัวนี้เป็นป้ายต้นหมากเขียวนะครับผมหนัก 45 กิโลนะครับผมหนัก 45 กิโลนะราคานะครับผมอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมต้นทุนเฉลี่ยนะผมว่าประมาณ 20 บาทต่อชิ้นนะครับประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับผม แต่ละกระสอบนะไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนึงนะครับผมไปแยกหัวแยกหางอีกทีนะครับ ท็อปกันตัวนี้เป็นหนังนะครับผมท็อปกันนะไปแยกกันอีกทีนึงนะครับผม กีตาร์ฮีโร่นะไปดูกันเลยนะครับผมแต่ละกระสอบออกมาไม่เหมือนกันนะไปลุ้นกันอีกทีนะแต่กระสอบนี้นะครับผมสภาพใหม่และสีสดอ่านสกินเยอะๆนะครับผมสภาพใหม่สีสดออกสกินเยอะๆนะ เห็นปะ สวยมากครับผม 3,500 บาทสวยมากนะ นี่ครับผมเห็นว่าสภาพใหม่มากผมบอกให้คุ้มนะผมบอกให้คุ้มนะกระสอบนี้คุ้มนะครับผม ป้ายนี้เปิดมานะครับทุกครั้งนะไม่ผิดหวังเลยนะครับผม เปิดมาครั้งที่แล้วลูกค้ายกหมดเลยนะครับผมยกหมดเลยนะ ยกหมดเลยนะครับผม แต่เนี่ยมารถใหม่มาไม่กี่กระสอบนะมาไม่เยอะนะเพราะมันเป็น XL ล้วน สอบ XL ล้วนนะเป็นงานขายได้นะครับผมมีงานขายง่ายมากไซส์ยอดนิยมเลย มินิเมาส์นะมินิเมาส์นะครับผมมินิเมาส์นะ ไปแยกกันอีกทีนึงนะครับ
เงินเสื้อผ้ามือสอง
นี่ครับผมดูนะงานแบรนด์งานยี่ห้อนะครับผมไปเลือกกันอีกทีนึงนะครับผม 3,500 บาทนะครับผมพรุ่งนี้ตู้เข้าอีก2ตู้นะครับผม เราอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดกันนะครับผมอาจจะมากันอีกทีนึงอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้านะครับผมวันนี้เราจัดยาวๆกันให้นะครับผมจัดกันให้จุใจนะจัดกันให้จุใจเลยนะ ดูนะครับผม โอ้ดูเห็นปะสวยมากผมบอกให้สวยมากจริงๆนะผมไม่โกหกเลยนะสวยมากแล้วสีเข้มๆเลยนะสกินเยอะมากครับผมสกิน80 ถึง 90% เลยนะแล้วงานสวยมากครับผม ยังมีนะครับผมดูอ่ะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆเลยนะครับผม ย้ำกันอีกรอบนะครับผมกระสอบนี้นะครับผม ป้ายต้นหมากเขียวนะ น้ำหนักนะครับผม 45 กิโลนะครับผมกระสอบรีวิวนี้มีคนรับแล้วนะครับผมเราจัดส่งให้ฟรีด้วยส่วนใครที่อยากรับกระสอบใหม่นะครับ inbox เข้ามาได้หรือเพิ่งเข้ามาดูนะครับผมเข้ามาดูนะย้อนไปดูรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับก็ย้อนไปดูที่เราโพสต์นะครับผมแล้วตัดสินใจนะครับผมตัดสินใจได้อยากรับกระสอบใหม่ inbox เข้ามาเลยสอบถามสินค้าได้นะครับผมส่วนรายนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ